ใครที่ชื่นชอบซีรีส์จีน Monomax อยากให้คุณได้รับชมซีรีส์ Fall in Love เพียงรักนับอนันต์ ซึ่งตอนนี้พร้อมสตรีมให้ได้รับชมกันแล้วค่ะ ลุ้นไปกับเรื่องราวความรักสไตล์โรแมนติกดราม่าไปกับซีรีส์เรื่อง Fall in Love เพียงรักนับอนันต์เล่าเรื่องราวความรักฝังใจของจิ่งจือเซี่ย ผู้จัดการสาวสวยโรงแรมหรูห้าดาว ที่เคยได้พบกับหลิน ชายหนุ่มแสนดีที่ชื่นชอบการเล่นเปียโน ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน แต่หลินกลับทิ้งเธอไปโดยไม่ร่ำลา จิ่งจือเซี่ยพยายามตามหาตัวหลินแต่ก็คว้าน้ำเหลว วันหนึ่งหลินได้ปรากฏตัวที่โรงแรมของเธอในนาม ฟู่เจ๋ออี ซี อี โอ หนุ่มของบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่มีนิสัยเย็นชาราวกับคนละคน แถมยังจำเธอไม่ได้เลย ความจริงแล้วเขาป่วยเป็นโรคสองบุคลิก ตลอดเวลาที่ผ่านมาฟู่เจ๋ออี พยายามที่จะกำจัดอีกตัวตนอย่างหลินออกไป แต่ยิ่งเขาได้ใช้เวลากับจิ่งจือเซี่ยมากเท่าไหร่ ตัวตนของหลินก็เริ่มกลับมา และทั้งสองตัวตนกำลังตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกัน เรื่องราวความรักของชายหนุ่มผู้มีสองบุคลิกจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในซีรีส์ Fall in Love เพียงรักนับอนันต์สตรีมให้ได้รับชมแบบพากย์ไทยแล้วที่ Monomax ค่ะ